หลายท่านคงรู้จักโครงการบ้านพอเพียงชนบทกันแล้วว่า เป็นโครงการที่ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือว่าพอช.ส่งผ่านการช่วยเหลือมายังหมู่บ้านตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย และให้หมู่บ้านตำบลเป็นแกนหลักในการทำงาน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูการทำงานเรื่องที่อยู่อาศัย ที่ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี เรามาติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ตำบลเจริญธรรมประกอบไปด้วย 8 หมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มการทำงานในรูปแบบของสภาองค์กรชุมชน จุดเริ่มต้นของโครงการบ้านพอเพียงชนบท เริ่มต้นจากให้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ เก็บข้อมูลผู้เดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัย พบว่ามีผู้เดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัย 120 ครัวเรือน ในขณะเดียวกันมีโครงการบ้านพอเพียงชนบท ผ่านมายังสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยที่มีบ้านไม่มั่นคง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการบ้านพอเพียงชนบทที่นี่
ปกติผู้ที่เดือดร้อนในของที่อยู่อาศัยนะครับ โครงการต่างๆที่เสนอไม่ว่าผ่านหน่วยงานไหนอาจจะล่าช้า สภาองค์กรชุมชนตำบลเจริญธรรม โดยในฐานะที่เป็นประธาน ก็ได้รับการสนับสนุนจากพอช.นะครับ เพื่อให้ดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัย ทำให้พี่น้องประชาชนในตำบลเจริญธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปีนี้เป็นปีที่ 4 ที่เราทำโครงการมาแล้ว นะครับ ปีนี้ได้รับงบประมาณจำนวน 180,000 บาท กับบ้าน 10 หลัง ซึ่งเป็นบ้านที่ ได้รับการช่วยเหลือ
การทำงานร่วมกันของคนเจริญธรรม เริ่มจากสภาองค์กรชุมชนตำบลเจริญธรรม ได้ประสานขอความร่วมมือไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนในตำบล และชุมชนมีส่วนร่วมในการคัดเลือกครัวเรือนผู้เดือดร้อนเข้าร่วมโครงการ ตามข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้รับมา รวมถึงการสนับสนุนทั้งแรงงาน อาหาร และทรัพยากรต่างๆ เป็นอย่างดี นางคำกองอยู่มีสุข หญิงชราวัย 67 ปี หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการบ้านพอเพียงชนบท ที่มีสภาพปัญหาที่อยู่อาศัยที่ไม่แข็งแรงผุพัง
ก็อันดับแรกก็อยู่กับลูกกับแฟนทีนี้ลูกเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ แยกต่างแยกกันไป ก็อยู่กับแฟนสองคน สามีเขาก็ตายไปแล้ว ตายไปหลายปีแล้วแต่หากว่าทีนี้เราก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็เลยปลูกผักสวนครัวขาย จะเอาเงินก้อนมาซ่อมบ้านก็ไม่มี พอดีผู้ใหญ่กำนันเขามีเงินมาเขาก็เลยมาซ่อมให้ก็เลย อยากจะขอบคุณเขา บ้านมันก็ผุบ้านมันก็พัง มันอาศัยฝนไม่ได้มันรั่วปลวกมันขึ้นปลวกมันเกาะ จนขึ้นอยู่ไม่ได้ ก็รู้สึกว่าดีใจมากเหมือนได้บ้านใหม่อ่ะดีใจเลยที่มันคุ้มครองฟ้าฝนได้ ขอขอบคุณสภาวงกร ที่มาช่วยฉันซ่อมบ้าน ขอบคุณมากนะที่มาช่วยฉันซ่อมบ้านที่หน่วยงานมาซ่อมบ้านให้ฉันอยู่ ฉันก็ดีใจแล้ว ฉันเหมือนฉันได้บ้านใหม่แล้วฉันก็ได้อยู่สบายฟ้าฝนก็ไม่ตกไม่รั่วไม่ ตกใส่หัวฉันก็ดีใจแล้วขอบคุณมากนะคะทุกๆคนทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย
คนในบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทางสภาองค์กรชุมชนได้รับการสนับสนุนจาก ภาครัฐหรือภาคเอกชนในการมาช่วยดูแลซ่อมแซมบ้าน เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่าโครงการนี้ ไม่มีค่าแรง มีแต่งบประมาณนะครับแต่ผลลัพธ์ของตำบลเจริญธรรม ล่าสุด10 หลังนี้ได้รับการช่วยเหลือจาก ร้านค้าอุปกรณ์ในการมาช่วยนะครับ พี่น้องประชาชน รวมทั้งจิตอาสาก็มาร่วมกันทำให้รุ่งไปด้วยดีสภาองค์กรชุมชนตำบลเจริญธรรมต้องขอขอบคุณทางพอช.นะครับที่มีโครงการดีๆเหล่านี้มาดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลเจริญธรรม ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ